เมื่อพี่เลี้ยงเด็กคนนี้สวยเกิน เล่นเอาผู้ชายทุกคนอดคิดเลยเถิดกับเธอไม่ได้ อุ๊ย สบู่หลุดมือ เดี๋ยวช่วยเก็บให้ หนังเปิดตัวที่นางเอกเจนนิเฟอร์กำลังเดินสวยอยู่ ขนาดตำรวจยังต้องแอบมอง แล้วมาร์กก็เดินเข้ามาสีถามจะไปไหนเหรอจ๊ะ คืนนี้ว่างไปเที่ยวกันหรือเปล่า เธอก็ตอบอย่างสุภาพว่า อย่ามายุ่งกับกู ก่อนที่นางเอกจะเดินมาที่บ้านดอลลี่ เนื่องจากคืนนี้ดอลลี่กับสามีต้องไปงานเลี้ยงบ้านเพื่อน ด้วยความที่ดื่มมา แฮร์รี่เลยเผลอหลุดปากชมเจนนิเฟอร์ต่อหน้าเมีย บอกพี่เลี้ยงเด็กน่ารักอ่ะ ระหว่างที่อยู่บนรถเมียก็บ่นบอกไม่ไว้ใจนางเอก กลัวว่าเธอจะแอบพาแฟนหนุ่มเข้ามาในบ้าน แล้วจู่ๆแฮร์รี่ก็เห็นเจนนิเฟอร์นั่งเซ็กซี่อยู่บนรถ จนเกือบเกิดอุบัติเหตุ ดีว่าดอลลี่เสียงดังขึ้นมาบ่นว่าคุณลองคิดดูสิ นางเด็กนั่นอาจจะลงไปแช่อ่างน้ำตอนที่เราไม่อยู่ก็ได้ อุตส่าห์พูดให้กูคิดอีก เมื่อ